ครับผม สวัสดีครับผม ช่างตั้ม จากร้านสุนามินะครับ ครับคันนี้ก็จะเป็นสกูปปี้นะครับ สกูปปี้คันนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ สวยครับ เราทำใหม่นะครับ ตัวพ่วง ไหนไหน หมุนหมุนอีกนิดนึงมาแล้วนี่ ตัวพ่วงเราทำใหม่นะฮะ ตัวพ่วงจะเป็นทรงกลม ครับ ระบบไฟก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ล้อแม็กนะครับ อย่างดีนะครับ ล้อแม็กนะฮะ เราจะทำเป็นดุมตุ๊กตานะครับ แข็งแรงมากนะครับ ระบบไฟเป็น แอล อี ดี นะครับ ด้านหน้านะฮะ ลองเปิดนี่ไหน นะฮะ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวซ้ายของเราก็จะมีทั้งหน้าและทางหลังนะครับ ไฟเบรก นะฮะเบรกก็ออกพร้อมกันนะครับ เราทำอย่างดีมากนะครับ พักเท้าของเราก็จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับ รองทับ ไฟเบอร์กลาสอีกทีหนึ่งนะฮะ อย่างสวยนะ แล้วก็จะมีที่จับเด็กนะฮะ เวลาขึ้นลงนะฮะ ผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ จับ อันนี้ก็จะมีสองเบาะนะฮะ แล้วแต่ลูกค้าจะเอานะฮะ สองเบาะก็คือเบาะของเราทำขึ้นมาใหม่ นะฮะ เบาะของเราทำขึ้นมาใหม่จะเป็นลักษณะ ลักษณะนี้นะครับ มายกขึ้นมาที่ไหน นะฮะ สามารถที่จะเอาออกมาได้นะครับ เบาะ อันนี้เบาะเสริมเพื่อที่จะให้เด็กนั่งได้สองคนนะครับ ผู้ใหญ่หรือว่าเด็ก ก็นั่งได้นะครับ ผู้ใหญ่ก็นั่งเบาะใหญ่นะฮะ เด็กก็นั่งเบาะเล็กไปนะฮะ หรือว่าจะถอดออกเก็บไว้ก็ได้นะครับ เบาะตัวนี้นะฮะ ตัวตะแกรงหลังก็จะเป็นสีดำนะฮะ ที่วางของนะครับ จะเป็นร่องนะฮะ วางเหรียญวาง ของเล็กของน้อยได้นะครับ จะเป็นทรงกลมนะครับ สวยมากนะครับ รุ่นใหม่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ จะเป็นรุ่นถอดง่ายนะครับ ของเราจะเป็นรุ่นถอดง่ายทุกรุ่นเลยนะครับ รุ่นใหม่ จะมีขาตั้งพ่วงนะครับ มีชุดกุญแจแถมให้นะครับ ลูกค้าจะถอดพ่วงออกจากรถก็ได้ง่ายๆนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องซ่อมเรื่องไปต่อทะเบียนนะครับ ทางร้านเราก็ จะออกบริการลูกค้านะครับ ประมาณสัก สองสาม เดือนข้างหน้านะครับ จะเป็นรุ่นสกูปปี้กับแกนฟิลาโน เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ เราจะทำขึ้นให้กับลูกค้า เราจะวางที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ แรกๆนะฮะ ครับ ของเราจะขับสบายนะครับ จะมีการสะบัดนะฮะ ด้านหน้าก็จะมีการสะบัดนะครับ เวลาขับขี่จะนิ่งมากนะครับ แฮนด์จะไม่สั่นนะครับ มีจุดปรับระดับ ตั้งศูนย์นะครับ รถเอียงซ้ายเอียงขวาสามารถปรับ กลับคืนได้นะครับ อย่างล้อของพ่วงก็สามารถที่จะปรับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ เพื่อที่จะให้เสถียรเวลาขับขี่นะครับ ด้านหลังของเบาะก็สามารถใส่ของได้นะครับ จะมีเบลต์ นะฮะ เพื่อที่จะให้เด็กนั่งนะครับ ก็สามารถรัดได้ อย่างชิวหน้าของเราก็ใหญ่มากนะครับ กว้าง เป็นตัวใหม่นะครับ แข็งแรงมากนะครับ ครอบด้วยสแตนเลส ตัวกระจกของเราจะเป็นโฟลี่นะครับ โฟลี่นี่จะเหนียว จะไม่แตกนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ลองโทรคุยกันนะครับ ผม ช่างตั้มจากร้าน สุนามินะครับ อยู่ถนนเทพารักษ์นะครับ กมยี่สิบเอ็ด ใกล้ๆเคหะบางพลีนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดห้า สี่ห้าเจ็ดหก ครับ สวัสดีครับ